เด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานเริ่มโตแล้วฉากนี้พบกับ พระเอกวัยใสน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ชมการแสดงกันต่อนะ
เป็นไงแม่หลานโตแล้ว ลูกของจริงไงเล่า หล่อซะด้วยมึงเนี้ย
ผู้เพ พา ข้า สัมพันธ์ ต้องมา นึกวัน ภาวะ แม้ว่า ไม่ดีทั้งตีทั้งด่า เพราะเกิดปัญหา หลายหน ชีวิต ผมนี้มีแต่อนาถเสมือนลูกทาส ต้องทน
มึงอย่าคิดมากนะ
มันก็คิดมากเป็นธรรมดาแหละลุง
คิดมากปวดหัว มึงก็คิดเยอะไปมึงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจนะมอบให้กับพระเอกไนซ์
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
เฉลิมเกียรตินะครับ ชิบหายไม่ยกกูยังไม่ถึงสักทีจะป่านนี้แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เขาไม่มีเศษตังค์มาเผื่อกูมั่ง
ชีวิตของฉันสัมพันธ์เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเกิดมาพ่อขุนกำพล
ให้รับรางวัล
แล้วก็แม่วิมล
รับรางวัลด้านซ้ายด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ผมด้วยเป้านั่นแน่ใจดีไว้ได้แล้วกูเนี่ย ไม่ขาดทุนแล้วมาคืนนี้ มาหมุนไป3 รอบแล้ว ขอบคุณมาก ขำเบาๆที่แม่ก็บอกให้ขำเบาๆ หูดีผมอะ ค่อยๆทยอยขำอย่าขำหนักขนาดนั้น รอสักครู่เดียวมันติดลิเกเหมือนติดพระป่าลอยฟ้า
ขอบคุณครับแม่
ร่ำรวยนะแม่นะ
แม่วิมลแล้วก็พ่อขุนกำพล ลุงเองเนี่ยเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กลุงก็น่าจะรู้ฉันเองเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยทำไมเนี่ยแม่วิมลเนี่ยเกลียดฉันนักหนาฉันเนี่ยทำงานทั้งวี่ทั้งวันนะไม่เคยมีความดีความชอบกับแม่เลย
นั่นนะเต้กูก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายหรอกกูก็เหมือนคนใช้เขาเหมือนกันแต่กูก็เลี้ยงมึงมาเอางี้ดีกว่าไปหาแควนดีกว่า
วันนี้ฉันได้ข่าวว่าแม่ไม่อยู่ก็ถือโอกาสฉันนัดแฟนไว้ก็คือกาญจนา
น่ะ ใช่
ไปหาสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อดีกว่าไหมลุง
เอารีบไปเลยเดี๋ยวแม่มึงกลับมาเห็นเข้าแย่เลย
เอ ยตั้งใจ
ไป
เอ ยมีอยู่ช้าง เอยไปหาคนรักกันดีกว่า เอ ย ไม่ช้านี้
รีบไปเถอะพ่อคุณ ไม่ต้องล้ำมากเดี๋ยวไม่ทัน